ตอนที่หนึ่งปีที่แล้วเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรที่มันแบบว่าเกี่ยวกับด้านแบบการแสดงหรือว่า part ไปร้องเต้นมากเท่าไหร่แต่ว่าในปีนี้เนี่ยแบบได้ทำแบบหลายอย่างที่ชอบมากๆก็รู้สึกแบบว่าเออเก่งขึ้นนิดนึงอา
อ่าแฟนๆว่าน้องเก่งขึ้นแค่ไหนเก่งจริงๆเออ
เออแล้วก็แบบก็ดีใจที่แบบว่าได้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ
ใช่ภูมิใจไหมคะมัมหมีนี่ proud of you นี่แหละแล้วมี skill อะไรใหม่ๆที่ได้ปลดล็อกไหมคะ
คือน่าจะเป็นแบบว่าเรื่องเรื่องการแสดงเลยที่แบบว่ารู้สึกว่ามั่นใจขึ้น
อ่า
บ้าง <laughs> แล้วก็แบบรู้สึกว่ามีแบบมีอะไรที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆขึ้นมาอะไรแบบนี้ใช่
อ๋อแบบว่าจีบเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้
ฮะ
จีบคนเก่งขึ้น
ไม่ต่อบทเก่งขึ้นจำจำบทได้ง่ายขึ้นอ่า
ต่อบทเก่งขึ้นอ๋อ